ว้าวเราเจอเห็ดขอนขาว นี่ แกงใส่กันเลยนะเนี่ย เห็ดขอนขาวนะ FC นะ ได้เห็ดขอนขาวมา แต่ยังไม่ได้เห็ดบดเลยเนาะ มาดูต้นมะม่วงนะคะที่แม่ดาแกะเสือกออกโอ้ยน้ำตาย้อยเลยนะนี่ น้ำตาย้อยเลยนะคือยางของมันนะนี่เสือกรัดมันจนกิ่วหมดเลยนะนี่ ถ้าลมพัดมากลัวมันหักตรงที่มันกิ่วมันต้นขนุนนั่นแหละ เดี๋ยวก็ออกลูกแล้วมาดูมะนาว มะนาวนะคะแตกยอดใหม่เลยนะคะใส่ปุ๋ยแล้วแตกยอดใหม่เลย เดี๋ยวก็คงจะออกลูก เดี๋ยวจะเอาฟางมาคลุมโคนต้นมะม่วงเนาะไม่ให้หญ้ามันขึ้น ว้าวมะนาวสุก หล่นแล้วนี่โอ้ยเก็บมาก่อนนะ มันสุกจนหล่นแล้ว ลูกนี้ก็น่าจะแก่แล้วขอหน่อยเด้อป้าอ้วนเด้อ มันแก่แล้วมันจะได้ออกลูกใหม่ เพราะว่าใส่ปุ๋ยแล้วมันจะได้แตกยอดใหม่แล้วก็ออกลูกใหม่ หญ้าก็กำลังงามเดี๋ยวจะมาเกี่ยวให้บุญรอด ต้นนี้ก็คือต้นมะกรูดนะเราต้องเก็บหนอนออกนะ เพราะว่ามันจะกินใบมันทำให้ต้นมะกรูดไม่โต เก็บหนอนออกมีทุกใบเลยนะนี่ ดูสิ หนอนกินใบนะมะกรูดเก็บออก นี่มันมีนะนี่ มีตั้งหลายตัว เราต้องเก็บออกซะ ไม่งั้นมะกรูดเราจะไม่โต โอ้หญ้ากำลังงามเลยที โอ้โหกุหลาบสีม่วง สวยจังเลย แล้วก็นี่ค่ะ ดอกอะไรนะ ดอกสบา สวยทั้งใบสวยทั้งดอก อันนี้ก็แดง อันนี้สีส้ม ว้าวกุหลาบสีชมพู สวยมาก สีชมพูดอกนี้ สวยขนาดเลย สวยทุกสีเลยเนาะ
แล้วก็รู้แล้ว
มาดูค่ะ
ต้องอยู่กับผู้ไทยต้องรู้นะว่าอะไรคืออะไร
โอ้ กับข้าวนะคะ
รอ
มีต้มไข่เป็ดนะคะ ผัดผักบุ้งไฟแดง เอาย่าไม่ได้ซื้อมาบ่
เขาไม่ได้เข้าในบ้าน
อ๋อ
เขาเอาอยู่นี่
ลงนานี่แหละ
เออ
ไปเอานาเขานี่
ได้กินเป็นหรือเปล่า
โอ้ ฮะ
แกงเลียงอ๋อใช่
โอ้อันนี้แกงเลียงใส่บวบ
ใช่เดียว
โอ
ได้แค่บวชก็ไปเถียงนาเขาเขาไม่มีเขาบอก
้ โอ้ไม่มีก็เอาแกงแบบนั้นแหละย่า ตอนนี้ย่ากำลังแกงนะคะ
แกงผัก
เออ
แกงพวกนี้เราไปหายานางมาก่อนแล้วก็แกง
อ๋ออันนี้ไม่ได้แกงหน่อไม้ป่ะยะ
บอ
มาสวนคุณยูโรแล้วก็เก็บ
แกงผักมันไม่มียะนางอย่างว่า
อ๋อเดี๋ยวค่อยเอาใส่เนาะ
มันไม่มีเขาแกงผัก
ย่าแกงผักบ่นี่นะ
แต่ยังค่อยจงไปให้เจ้าสองถุง
เขาเหรอ
มาโบดถ้าว่าเจ้าจะแกงวะ
โอ้เออเออเออ
แต่มันไม่มีอัน
มีแต่ที่สะอาดปลอดภัยไร้
นั้น ถ้าไปแล้วถ้ามันมีเราค่อยเอามามันบ้านเขาเขาบอกว่าเขาไม่มี
เออ
ถ้ามีก็ในบ้านเขาบอกไม่ได้เข้าไป มารถไฟฟ้าด้วย
โอ้ หม้อกำลังเดือดบุ๊ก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 เลยนะคะ
แกงผักใส่อันนี้สูตรน้ำข้าวโพด
อ๋อใส่ผักลงไป
เดี๋ยวปิดนะ
ใส่ผักลงไปนะคะ
ถูกใจมาก
น่ากินมากเลย โอ้ อันนี้เขาเรียกแกงอะไรย่า
แกงผัก ผักบ้านๆผักรวมมิตรผักบ้านๆเรา
แกงผักรวมมิตร เออ
แต่ผักสังแยงนะก็เอามาคือเจ้าอยู่
เออ
แต่ว่าผักแต่มันไม่มียานะ เขาก็เลยแกงแบบนี้
เดี๋ยวค่อยออกไปข้างนอกค่อยจะซื้อมา
เดี๋ยวผมก็จะไปแกงตุ๊กแก้ว
เออ
เตรียมไปแกง
แกงปุ๊บกินปั๊บเลย
เออแม่
กับข้าวเรามีเยอะแล้ว
กับข้าวเราเยอะอยู่ ไปสต็อปลูกตั้งให้กินต่อซื้อกันนี้
หยุด
ต่อ
มาค่ะ ตุ้มโฮมยามเช้าค่ะ
ไม่เรียกว่าพอดี
อะไรไม่เค็มไม่อะไร
อันนี้ก็ พอดีอยู่ถ้าคนบ่กินเค็มแต่ก่อนนะต้องใส่อีกจักหน่อย
แอนแฟมิลี่อยู่ไหนเออมา
แอนแอน แอน ก็เห็นอยู่ในร้าน แอน กินข้าว มาเร็ว
กินข้าว เออเออ
มีทั้งแกงเลียงมีทั้งแกงผัก
อืม
ดีนะไม่แกงหน่อไม้เหรอ
แกงปลาหมึกแกงกุ้งโอ้โหมีแต่แกงทะเล
แกงปลาหมึกแต่ข้าวเป็นแบบนี้แหละ
เอาตักข้าวมาแล้วก็เอาช้อนกลางมาค่ะ
ทำไมแต่ข้าวปลาหมึกมันอืดมันยากมันก็เลยแกงแบบนี้ละซื้อในเราก็ลูกกิน
เหรอ
ค่อยนะแกงก็รอดยากเพราะว่าเผื่อถ้าแกงแล้วมันนิ่มนะ
เออแกงใส่นี่แหละ
อืม ถ้าแกงแล้วมันนิ่มถ้าเราทอดมันก็เหนียวแต่ว่าปลาหมึกอันนี้อร่อยมากเลยนะ ดูสิมันมีไข่เนาะมันเต็มเนาะ
ไม่ไข่
มีไข่
อืมอย่าไปเก็บเอายอดบวบบ่ อ๋อครับยอดบวบงามค่ะ ของข้าวคือผู้ไม่ได้คือนี้นะ
บวบนะซื้อน้ำขาวจะยอดนะขอ
อ๋อ
อันนี้ไม่ได้ใส่ยอดเหรอ
นี่
มีทั้งแกงเลียงนะคะมีทั้งแกงอีสานนะคะ
นี่
อะ
อืม อร่อยมาก
เสือนั่งที่เลย
อืม
เสือนั่งตรงไหน
เอามา
ตรงนี้แหละ
นั่งตรงนี้หรือนั่งข้างใน
ข้างในก็ได้
มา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 
ไข่เป็ดก็งามงามเลย
ว้าว
เป็ดอะไร
ข้าวร้อนๆพวยพุ่ง
ถ้าขนาดก็คือ ไข่เป็ดเทศเป็ดเทศ
เป็ดเทศ
โอ้ผัดผักบุ้ง
อร่อยทุกอย่างเลย
เจไหมเจไหมผัดผักบุ้งเนี่ย
อร่อยทุกอย่างเลย
เอ๊ แกงเลียงครั้งแรกที่โคกหนองนา
ขาดอย่างเดียวฟักทองนะ
อืม
ฟักทองญี่ปุ่นอ่ะที่รักส่งมาแล้วไปดาแล้วเราปลูกกัน
เหรอ
แล้วเราจะปลูกกันกับป้าดา
เอาอย่างนี้เนี่ย
เนี่ย
ดูกับข้าวเรานะไม่ต้อง ใส่จงใส่จานไม่ต้องล้าง
กินเหมือนอยู่ในโรงงานอะเนาะในโรงงานก็ใส่ถุง
ลงตรง
แล้วของเราอยู่นู่นนะโซโย
กินผักบุ้งดีนะสายตายาว
บำรุงสายตา
ยาวจริงๆค่ะ FC นี่ ยาวเลยนะนี่ อร่อย
มีเวลาหารายได้จาก YouTube ของเดือนกันยาถึง 11 โมงเช้าวันพรุ่งนี้นะฮะ
เนาะ ตา FC ส่งคลิปให้ด้วยนะจะหมดเวลาอีกแล้วเดือนนี้
จะตัดสินแล้วว่าจะได้กี่บาทนะฮะพรุ่งนี้ถึง 11 โมงเช้านะครับฝากด้วยนะครับ
ใครจะข้ามฝั่งใครจะไม่ข้ามฝั่ง
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะตื่นตี 3มาไลฟ์นะฮะ
สงสัยค่อยไม่ต้องนอนเลยถ้า FC อยู่ด้วย
ขุดมากี่เดือนแล้ว
ไม่เห็น เราตื่นมาเปิดไปไม่เห็นมีอะไรใครอะไร
ถ้า FC อยู่ด้วยนะก็จะไลฟ์ทั้งคืนเลยจะได้
เหรอ
เนาะกลัวมันไม่ถึงฝั่งไง
อ๋อ
ครั้งละครึ่งชั่วโมงลงขึ้นใหม่ครึ่งชั่วโมงก็ลงขึ้นใหม่
ฟังฝัน
อันนั้นเนี่ยอยู่ FC ต้องอยู่ด้วยแหละ
FC จะอยู่ด้วยหรือเปล่า
อยู่แต่ไม่เยอะ
ไม่ที่ต่างประเทศไงที่เขาอยู่ภาคกลางวันไง ที่บ้านเขาบ่ายโมงบ่ายสองเสือเนาะ
ค่อยไลฟ์ตี 4ตี 3กว่าๆค่อยไลฟ์มีแต่ FC ต่างประเทศต้องทำเสร็จ
ถ้าเราไลฟ์ตี 3น่ะยุโรปอ่ะ3 ทุ่มเขาดูเต็มที่เลย
ของเรานอนตั้งแต่5 โมงแล้วเราก็ไปไลฟ์ตี 3ตี 4
5 โมงยังไม่กลับบ้านเลยเราต้องปิดประตูบางพวก
ฝากถึงยายสมรเด้อ
ว่า
ไม่ถึงก็คือไม่ถึงนะ
เออให้เนาะ
ไม่ต้องโทรมาให้เติมสติ๊กเกอร์นะไม่มีตังค์
จะโทรมาตลอดวะ
ถ้าขาดน้อยๆ
จะขาด
ถ้าหกเนี่ยเขาขอเสือ
สมมติว่าขาด6 เหรียญเราก็ต้องเติมไป8เผื่อเขาหักไง
เดี๋ยว
ยายสมรกำลังไลฟ์สดอยู่ตอนนี้สะดุ้งเลยใครนินทาค่อยวะ
น้องอยู่เดือนที่ผ่านมาไม่ผ่านมารวมกับเดือนนี้
ทำไมไม่เติมสติ๊กเกอร์ให้ลูก
ฮะ
ทำไมไม่เติมสติ๊กเกอร์
เติมไม่เป็น
เมื่อก่อนพวกเราเติมเป็นนะเดี๋ยวนี้ลืมหมดแล้วเนาะ
เติมไม่เป็นเลย ก็อยากจะเติมให้อยู่
ถ้ามันขาดประมาณ 7-8 เหรียญอย่างเงี้ยน่าเติมอยู่เพราะว่าถ้าเราเก็บไว้เนี่ยมันจะหักไปเองนะพอถึงเดือนหน้าหักออกไปเอง
หักเยอะอีกเนาะ
มันจะหักค่าดูแลแต่ถ้าขาดประมาณสัก10 กว่าเนี่ยไม่ต้องเติมปล่อยมันไป
ค่อยว่าไข่ไปต้มพะโล้ ยาก
ลองดูแกงเลียงกันดู
แกงเลียงสไตล์
อ่ะ
ภาคกลาง
อันนี้ปลาดาแกง
ยาก
อ๋อ อันนั้นใครแกง
บ้าน
อืม
ค่อยมาก็
ไทยค่อยแกงได้
ภาคกลางภาคอีสาน
กับข้าวเสร็จแล้ว
เออ
แกงเลียงก็อร่อย
แต่อย่างนี้ค่อยก็แกงเป็น
ก็จะบำรุงสายตา
ค่อยเป็นหมดเลยนี่ก็เป็น
ดูนะนะ
เออ
อ้า
เออใช้ไม้ตะเกียบ
เนี่ยเอาแบบนี้ย่า
พวกมึงจะตาใคร
เอานี่
ไม่รู้มันกระเด็นเข้าตาใครก็ มันกระเด็นเข้าตาใครก็บำรุงตาคนนั้นแหละ อร่อยทุกอย่างเลยนะ
มันดีตรงที่มันเป็นผักปลอดสารทุกอย่างไง
แล้วบำรุงไข่ก่อนเด้อจะได้โต
เราก็กินได้อย่างสบายอกสบายใจ
เอาไหม
เออเอาไปตามสบายอิ่มแล้ว
ไม่เหมือนผักที่เราซื้อมาจากตลาด
โอ้ยอันนี้มันสดๆเลยเนาะย่า
เปรี้ยวข้าวมันน้อยเกินไปเปล่าเจ้า
สด
สดๆเลยเกี่ยวใน
ย่าไปเก็บมา
มันน้อยเกินไป
แกงเลียงฮะแกงเลียง
สดๆจากสวนเลย
โอ้เยี่ยมมาแล้ว
ใส่กะปิไหมใส่กะปิไหม
เอาอะไรนะทัพพีมาย่า
โอ้ไข่เป็ดตัวใหญ่มาก
อย่างนะ
เป็ดอะไรนะเป็ดอะไรนะ
เป็ดเทศ
เป็ดเทศ
อีกที
จะเหยาะสักหน่อยนะ
จำนี่ก็ได้
โอ้เจียวเขาตำอยู่ในประดาไปเอาแม่
อ้าว
อิ่มแล้ว
เจียวว่าโปกนะเขาตำอยู่
ตามแล้วลืมเหรอ
ลืม
ลืมเกี่ยวจะได้ไหมย่า
ไม่เป็นไรกินอิ่มก่อนแล้วค่อยนึกได้
ไม่ถ้าลุงมานั่งกินนะลุงจะมองหาอะไรก่อน
แจ่วหัวโปก
มองหาเกี่ยว ถ้าไม่มีก็ต้องย่าขาดอะไรหรือเปล่าย่า
ขาดอะไรก็ยืดเลยวันนี้
ขอผักบุ้ง
เอาเลย ตามสบาย
กาเอ็มก็เหมือนกันมาบางทีตำเจียวผมไม่ยากเอาเจ้าก็ติดแล้ววะ
เพราะว่าใจเอ็มชอบเอาข้าวเหนียวจิ้ม
กินให้อร่อยแบบม้วนม้วนม้วนใส่เลยนะ
จิ้ม เย็นก็จิ้มอยู่
ค่อยนะถ้าฟันค่อยแข็งแรงนะก็จะม้วนใส่ม้วนใส่
น้องสาวผู้จะกลับวันไหนคิดถึงแล้วนะ
วันศุกร์
ไม่ตอบไลน์เลย
บอกในไลฟ์สดแล้ว ไม่แน่อาจจะมาพร้อมแอดแอนวันศุกร์
มาสุก
บอกในไลฟ์สดเมื่อวานไง
คุณยายแข็งแรงหรือยัง
ปุ๊ตอบด้วยปุ๊
คุณยายดีขึ้นหรือยัง
ไม่ได้เป็นไรนะ
คุณยาย
เขาไม่ได้เป็นไรนะแต่เขาร้องอย่างเดียว
คุณยายค่อยไปเมื่อวานนี้หัวต้อยต้อยต้อยเห็นลูกสาวมือ
เอ๊ะว่ามันอยู่ ออกเลย
กินอะไรก็อร่อยเนาะ แกงเลียงก็ชอบกินนะ แต่แกงบะปิ อร่อย
เทโทโทเทโทจังโทษ
พอแล้ว
ขอข้าวเหนียวคำหนึ่ง
กินเหมือนกันนี่ค่ะ
ข้าวเหนียวดอกดินผสมเหรอ
เอาดอกดินกับดอกฝ้าย
ดอกดินกับดอกฝ้าย
ผสมกัน
ผสมกัน
ภาษาอ่อนนะ
ใช่
อาพงโซดารักเจ้า
เลี่ยงตอนนี้นะ
หลีกเลี่ยงอะไรจ๊ะ
พริก
อ้าวเหรอ พริกก็ไม่กินเหรอ
ไม่ก็ตำให้เจ้ากินได้ไง
ประจ่ามาแล้วโอ้อยากกินบ๊บๆเลย จ่าชอบ
ไม่มีผักสดอีกครับ
เป็นสั่งตำถึงกับนี้ ถามไอแอนเดิมมันยังน้อยกินแต่แกงแบบนี้แหละถ้ามันกิน
นี่เหรอ
แกงผักใส่ปลาหมึกแบบนี้แหละแกงแบบนี้แหละแต่มันกินนะ
อืม
เนี่ยประหยัดไง เป็นเนื้อเป็นอะไรไม่ค่อยได้กินนะมันแพง
อยากมาได้กินปลาหมึกเพราะว่าน้องสาวอยู่กรุงเทพเนาะ
น้องสาวอยู่กรุงเทพเขาฝากมาให้
ค่อยนานๆทีถึงได้กินครั้งนึง
อืม
น้องสาวจะส่งมาให้
มาดูให้เสือ
เขาทำงานอยู่กรุงเทพเหรอน้องสาว
น้องสาวเขาอยู่กรุงเทพ3 คน
ไม่เห็น
สามคนเลยเหรอ
3 คน มีตุ๊กมีอ้อมีงึ้ม
สามพี่น้อง
เขาก็เลยส่งปลาหมึกอะไรมาให้ก่อนแกงใส่ผัก
แกงใส่ยอดบัวแกงใส่นอเราเนาะ
อย่างหน่อไม้
อิ่มขอบคุณแม่ครัว
มันมีความหอม
อิ่มแล้วขอบคุณแม่ครัวขอบคุณ
มีความนัว
FC ที่รับชมคลิปนะครับ
ขอบคุณที่สั่งปลาหมึกให้
ผู้ใหญ่ใจดีเจ้าของสวนทุกที่
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่ส่งปลาหมึกมาให้นะให้เราได้ทั้งทอดทั้งแกงทั้ง
เหลือกินไม่เหลือน้ำเลย ดีมาก
เวลาเขากินข้าวเขาจะไม่ให้เหลือสักเม็ด
ทอดปลาหมึก
ใครหิวก็กินได้ต่อ
ชอบกินให้หมด